สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้า โอ้ยขาวไปหมดเลย สำบายดีพี่น้อง Hello 大家好 Hello everybody come on come to join with me today I have great uh, I have red curry fish soup with a fish ball and the dry noodle. We have carrot here. We have papaya here. Come to eat with me everybody come on. 大家好，又見到金婆婆啦啊！時間食嘢啊，大家。嗱，今日食乜嘢咧？今日食啊啊罐頭魚湯、罐頭咖喱魚湯、魚蛋，配一齊米線，仲有啲菜嘅，有啲菜都鑊啊白蘿蔔啦，啊唔係白蘿蔔，紅蘿蔔，仲有呢個誒紅蘿蔔絲啦，仲有木瓜絲啦，要嚟餸啊，仲有辣椒啊，就會落辣椒嘅。มากินกันเลยจ้าวันนี้กินอะไรใช่ไหมล่ะ วันนี้กินน้ำยา น้ำยาปลากระป๋องลูกชิ้น ขนมจีน ผักก็มีแครอทก็มีมะละกอซอย มาจ้า วันนี้อยากจะกิน ค่อยๆ ใส่ทีละหน่อยเด้อ ใส่ทีละหน่อยจ้า มาเด้อมากินน้ำกันแซ่บๆจ้ะแซ่บๆวันนี้นึกอยากจะกินน้ำยาวันเนี้ย <coughs> ไม่ได้ทำน้ำยามากี่อาทิตย์ละ เกือบเดือนละ ไม่ได้กินน้ำยา ไม่ได้กินขนมจีนน้ำยามาเป็นเกือบเดือนแล้วเนี่ย กินแล้วมันก็กินได้เยอะฉันไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่หรอก น้ำยาอยู่ทางเนี้ย น้ำยามองไม่เห็นหรอก มองไม่เห็นน้ำยา มาได้จ้าแซ่บๆน้องกันจ้า 嚟啦，大家一齊食啦，好食啊！我次次整呢個呢個餸咧，我會食成一公斤咁樣嘅。啊，呢個米線呢度咧，我食兩餐就食晒㗎，話俾你聽，一包米線啊食晒啊，個所以就肥啦，我就食呢啲肥嘅飯咧就少食嘅，少食飯。如果米線咧食好多啊，粉麵嗰啲啊食好多嘅，鍾意食粉麵。鍾意食粉麵多過食飯嘅。ฉันน่ะเป็นคนที่ชอบกินอ่าพวกเส้นๆอ่ะ ชอบกินอะไรที่เป็นเส้นๆอ่ะ ฉันจะกินเยอะ ส่วนข้าวฉันน่ะกินไม่เยอะหรอกนะ ถ้าเป็นน้ำพริกอะกินเยอะอยู่นะน้ำพริกนะ มาด้วยจ้าแซ่บๆกันกินแล้วมันก็อร่อย 食咗又覺得好味啦，食得多啦又，ค่อยๆกินด้วยล่ะ เขาบอกว่า คนอ้วนนะส่วนมากจะกินข้าวเร็ว จะกินข้าวไว จะกินไวทีนี้มันก็ไปสะสมในกระเพาะเยอะ มันย่อยไม่ทัน มาทำให้อืด มาทำให้อ้วน มันทำให้น้ำหนักขึ้นไวอ่ะ จริงหรือเปล่าล่ะ ฉันกินช้าๆลงหน่อยแล้วกัน มันมันจะเออ有啲人咧就話我食啲嘢食得太快，消化唔切啊，所以個人咧就滯，食咗個胃嗰度咧就滯，消化唔到，所以啊令到個人咧重，唔知係咪㗎？我比較食嘢食得快啲嘅。因為我細個嗰陣時細到大咧，屋企人啊叫我啊食嘢食得快，做嘢啊做得快，食嘢又冇食咁慢，食快啲，快啲食快啲走，快啲起身。我屋企咁樣教我嘅，所以就慣咗。食嘢就唔識得享受啊，個人唔識得享受食物啊。總之好味我食多啲啊，食完就走噶啦。ตั้งแต่เล็กจนโตที่บ้านฉันสอน พ่อแม่ฉันสอนกินข้าวให้กินไวๆ กินแล้วรีบลุกรีบไป ไปทำอะไรก็ไป จะทำอะไรก็แล้วแต่ทำให้ไวๆ ฉันก็เลยติดมาเป็นนิสัยเนี่ย เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้พ่อแม่คนก็สอนให้ลูก ให้ลูกให้เต้าเขากินช้าๆอย่ารีบกิน เพราะว่ามันย่อยไม่ทันไงงานการก็ไม่ได้ทำจะรีบกินจะรีบไปไหน ใช่ไหมล่ะ ค่อยๆกิน ค่อยๆกินค่อยๆรับรู้รสชาติพี่น้อง คนสมัยก่อนนะรีบกินรีบไปทำนาทำสวนทำไร่กัน รีบกินรีบลุก มานั่งกินเป็นชั่วโมงอะโดนแน่ ที่บ้านฉันน่ะ เดี๋ยวนี้นะ กินข้าวเป็นชั่วโมงนู่นน่ะสองชั่วโมงนู่นแหละ <laughs> อย่างผัวฉันกินข้าวสองชั่วโมงน่ะ ข้าวครึ่งถ้วย นั่งกินดูทีวีสองอ่าสองชั่วโมงอ่ะคิดดู ดูสิเนี่ยจับที่สองแล้วนะ <laughs> น้ำยาไม่เผ็ดว่าลูกสาวทำให้ลูกสาวกินด้วย น้ำยาปลากระป๋องแล้วมันจะเข้ากันกับไอเนี่ย มะละกอเส้นมะละกอ ทำแล้วก็กินสามสี่วันนั่นแหละ กว่าจะกินหมด กินไม่หมดไม่เป็นไรพี่น้องอ้าวบอกเคล็ดลับไว้เลยนะ น้ำยาปลากระป๋องอ่ะกินไม่หมดไม่เป็นไรเอาผักมาใส่ ฉันกะว่าฉันกินไม่หมดนี่นะฉันกินเอาลูกชิ้นหมดก่อน ฉันเลือกกินลูกชิ้นให้หมดก่อนทีนี้ฉันจะ ฉันจะซื้อผักผักบุ้ง ฉันจะซื้อผักบุ้งมาใส่ ฉันจะใส่ผักบุ้งเข้าไปแล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกเข้าไป มันก็เป็นไอ้นี่แล้วมันก็เป็นแกงส้มแล้ว ฉันกะว่าจะทำอย่างนี้ไม่ไม่ใส่ ไม่ใส่อ่ามะขามเปียกก็ได้ไม่เป็นไร ใส่ไอ้นี่ ใส่จะใส่มะละกอก็ได้ ฉันกะว่าฉันจะใส่ผักบุ้ง น้ำยากินไม่หมดฉันจะใส่ผักบุ้งเข้าไปแล้วมากินกับข้าว เนี่ย ไม่ต้องทำกับข้าวแล้วทีเนี้ย กินน้ำยานี่แหละ ใส่ใส่ผักบุ้งเข้าไปทำเป็นแกง วันนี้อากาศไม่ดีวันนี้ ไม่มีแดดเลย ฉันบอกแล้วนะฉันบอกก่อนนะพรุ่งนี้ฉันไม่อยู่บ้านนะพรุ่งนี้นะไม่รู้จะมีจะได้ลงคลิปหรือเปล่าฉันไม่รู้นะ อ่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ฉันไม่อยู่บ้าน แต่อาจจะทำคลิปไว้ก็ได้จะดูก่อน พรุ่งนี้จะไปไหว้เชงเม้งพรุ่งนี้ เชงเม้งก็เลยไปแล้วแต่ว่าเขา ไม่ว่างไปตอนเชงเม้งวันที่ห้าไม่ว่าง พอดีญาติพี่น้องกันนัดกันวันนี้วันที่เก้า วันที่เก้าไปไหว้ปู่กัน วันเชงเม้ง ไปไหว้ปู่ไปขึ้นเขาไหว้ปู่ก่อน ไปไหว้พ่อปู่ฉัน พรุ่งนี้มาอยู่บ้าน จับสองจับก็หมดไว้แท้ <laughs> กินสองคำก็หมดแล้ว ลวกขนมจีนกิโลหนึ่ง กะว่าจะกินกับลูกนี่นะ หมดแล้วสองจับเอาจับที่สามเอา กินสามจับพอละ หรือจะกินสี่จับ <laughs> กินแล้วก็อร่อย น้ำยากินไม่หมดเอาไว้ทำแกงแกงผักบุ้ง เย็นนี้กะว่าไม่ทำกับข้าวเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องเดินทางแต่เช้า กะว่าไม่ทำกับข้าวจะไปกินอาหารญี่ปุ่นเย็นนี้ อืมแซ่บ กินอร่อย กินแค่นี้ก่อน กินแค่นี้ก่อนจ้ะ เผื่อท้องไว้กินเย็นนี้ไปกินอาหารญี่ปุ่น ข้างล่างบ้านนี่เอง มาเด้อจ้ะ สำหรับใครที่ วันเกิดก็สุขสันต์วันเกิดแล้วกัน สำหรับคนที่เข้ามารับชมกบน้อยฮ่องกงก็ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้เป็นมหาเศรษฐีขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขจ้า ทำมาค้าขายขอให้เจริญรุ่งเรืองขอให้กำไรเยอะๆจ้ะ 邊個今日生日祝你生日快樂啊！邊個入嚟睇啊？田雞仔嘅話咧，身體健康啦，樣樣好嘅啊，至緊要開心心啊大家。啦走啦，ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า。